เตรียมตัวสำหรับการวิเคราะห์และดูบอลสดที่น่าติดตามมากที่สุด วันนี้เราจะพูดถึงการแข่งขันระหว่าง นครราชสีมา เอฟซี และการท่าเรือ เอฟซี ในไทยลีกซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจและมีความสำคัญสำหรับทั้งสองทีมมาดูว่าทีมใดจะเดินหน้าและเก็บชัยชนะไปครองในวันนี้ การต่อสู้สำหรับเกมที่สำคัญสุดของฤดูกาล วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกาทีม นครราชสีมา เอฟซี จะต้องสู้กับการท่าเรือ เอฟซี ในเกมที่น่าติดตามและมีความสำคัญสำหรับทั้งสองทีมนี้เป็นเกมที่สามารถเปลี่ยนแปลงฤดูกาลของทั้งสองทีมได้ถ้าทีมใดได้ชนะก็จะได้เดินหน้าในไทยลีกและมีโอกาสที่ดีในการเข้าสู่รอบต่อไป แต่เมื่อพูดถึงการแข่งขันระหว่างทั้งสองทีมก็ต้องมาดูสถิติการพบกันและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมด้วย ซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญในการวิเคราะห์และตัดสินว่าทีมใดจะได้ชนะในวันนี้ สถิติการพบกันและฟอร์มการเล่น หนึ่ง มีนาคม หกแปด การท่าเรือ เอฟซี สี่ถึงสอง นครราชสีมา เอฟซี ไทยลีก หนึ่ง สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด นครราชสีมา เอฟซี สองถึงสาม การท่าเรือ เอฟซี ไทยลีก หนึ่ง สอง สิงหาคม หกเจ็ด นครราชสีมา เอฟซี หนึ่งถึงหนึ่ง การท่าเรือ เอฟซี กระชับมิสโมสมัสมัส ยี่สิบสาม เมษายน หกหก นครราชสีมา เอฟซี หนึ่งถึงหนึ่ง การท่าเรือ เอฟซี ไทยลีก หนึ่ง สิบสอง พฤศจิกายน หกห้า การท่าเรือ เอฟซี สองถึงศูนย์ นครราชสีมา เอฟซี ไทยลีก หนึ่ง ฟอร์มการเล่นของนครราชสีมา เอฟซี ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงได้ หก ประตู และเสีย เก้า ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ฟอร์มการเล่นของการท่าเรือ เอฟซี ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ สิบสอง ประตู และเสีย หก ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด จากสถิติการพบกันและฟอร์มการเล่นก็สามารถเห็นว่าทั้งสองทีมมีความเท่าเทียมกันแต่การท่าเรือ เอฟซี มีฟอร์มที่ดีกว่าในช่วงล่าสุด ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งสำคัญในการตัดสินใจในเกมวันนี้ รายชื่อผู้เล่นที่คาดจะลงสนาม นครราชสีมา เอฟซี ธนชัยหนูราช บุคคอรี่เหลมดี บินมามาดู เนนาถลาลิต จักรพงษ์แสนมหุง ณัฐวุฒิเจริญบุตร วิติมาติเนส สิทธิโชคพาโส เดยานเมเล็ก ฮิโรทากามิตะ เดนนิสมูริลโล การท่าเรือ เอฟซี ไมเคิลฟานเคสการ์ด สุพนันบุรีรัตน์ เรบินซูลากา มาเทอุสลิน ชัยวัฒน์บุราณ พีรดลฉ่ำรัศมี โนโบรุชิมูระ วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ธีรศักดิ์เผยพิมาย บรายานเปเรีย มาเทอุสปาโต โปรแกรมบอลไทยลีก หนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกานครราชสีมา เอฟซี พบการท่าเรือ เอฟซี เวลา สิบแปด นาฬิกาสามสิบ นาทีราชบุรี เอฟซี พบลำพูนวอริเออร์ เวลา สิบเก้า นาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ดพบทรูแบงคอกยูไนเต็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกาสามสิบ นาที บีจี ปทุมยูไนเต็ดพบอยุธยายูไนเต็ด ช่องทางดูบอลสด AIS PLAY ช่อง Play Sport สอง MONOMAX มาดูกันว่าทีมใดจะเป็นผู้ชนะในเกมวันนี้ ติดตามกันได้ทันทีที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หรือดูสดออนไลน์ผ่าน AIS PLAY และ MONOMAX กันเลย และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดการแข่งขันนี้มีความสำคัญสำหรับทั้งสองทีมในการเข้าสู่รอบต่อไป แต่ถ้าทีมใดได้ชนะก็จะได้เป็นผู้เดินหน้าในไทยลีกแต่ถ้าทีมใดแพ้ก็อาจจะต้องเผชิญกับความลำบากในการต่อสู้ในรอบต่อไป ดังนั้นการตัดสินใจในเกมวันนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก คุณคิดว่าทีมใดจะได้ชนะในเกมวันนี้มาฝากความคิดเห็นและเป็นเพื่อนกันในการวิเคราะห์กันได้เลย